สวัสดีค่ะ วันนี้มากินก๋วยจั๊บกันนะคะทุกคน ก๋วยจั๊บของพากินพาแซ่บค่ะทุกคน เส้นเหนียวนุ่มนะคะ กินบ่อยมาก วันนี้นะคะ มีไข่ต้มด้วย แล้วก็มีตีนไก่ต้มแยกนะ <laughs> ต้มแยกแล้วก็มีผักอีกนะ ผัก มิ้นเป็นคนที่ชอบกินผักบุ้งจริงๆอะ ส่วนใหญ่อะคือเวลาก๋วยจั๊บอะมิ้นจะเจอเป็นคะน้าใช่ไหม แต่ว่ามิ้นเป็นคนที่ชอบกินผักบุ้งมากค่ะ ก็เลยใส่เป็นผักบุ้งแทนนะคะ นี่ แล้วก็ของเขามีไข่ตรงนี้ อันนี้แยกด้วยนะ หอมเจียว หอมเจียว ชอบใส่ไปเพิ่ม จะได้หอมๆ นี่เลย ใส่ไปเลยเยอะๆ จุกๆ มีหนังไก่ทอดด้วย ไม่รู้จะใส่อันไหนแล้ว <laughs> สงสัยต้องซื้อจานใหญ่กว่านี้ อันนี้จานเล็กไป หุย ดูสิ ดูสีความเข้มข้น อันนี้ห่อครึ่งนะคะ ห่อเดียวกินไม่อิ่ม สองห่อกินไม่หมด ต้องห่อครึ่งค่ะ นี่ ห่อของเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ก๋วยจั๊บพากินพาแซ่บนะคะ นี่เลย ก๋วยจั๊บพากิน บายพากินพาแซ่บค่ะ ช่องน้องหมวยค่ะ กินบ่อยมาก รสชาติแบบนัวมาก ดูสิ ไปกินกันเลย ไม่เม้ามอยละ เส้นเหนียวนุ่ม เป็นสูตรพริกหน้านะคะ พริกหน้าของเขาจะมีนี่ หมูเจียว พริกหมูเจียวค่ะ แล้วก็เลือด เนี่ย ต้มแยก ต้มแยก ผักบุ้ง ต้มแยกค่ะ <laughs> เยอะมาก เป็นคนที่ชอบกินผักค่ะ แต่ที่รู้เส้นเหนียวนุ่มอะ ใส่เห็ดฟางด้วย ดูสิ ผักบุ้งจุกๆ เลย กับหนังไก่กรอบ กรอบๆ ของพากินพาแซ่บเหมือนกัน อร่อย น้ำซุปนัวมาก เหนียวหนุบหนับ ไข่ ยี แทะตีนไก่กัน โอ้โหเปื่อยเกิน เวลาต้มนะคะ อย่าใส่น้ำเยอะเกินค่ะ ใส่ให้คลุกคลิก จะอร่อย หมูเจียวอร่อย ใส่ไปเรื่อยๆค่ะ ไม่มีใครรู้ว่าเรากินเยอะ <laughs> เพราะเราใส่เรื่อยๆค่ะ ใส่กับผักอะไรก็ได้ที่เราชอบ ใส่ไปเลยไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะ ไม่ได้ทำให้รสชาติเปลี่ยน อร่อยยังไงก็อร่อยเหมือนเดิมค่ะ อร่อย อ่ะ ใส่ผักเพิ่มระหว่างทาง ใครอยากกินก๋วยจั๊บนะคะ ที่ช่องพากินพาแซ่บเลยจ้า อร่อย เลือด เลือดนะคะ มิ้นต้มใส่ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด ตีนไก่เหมือนกัน มิ้นเป็นคนที่ไม่ชอบกินตีนไก่ที่แบบว่าต้มใส่อาหารเลยนะคะ ต้องต้มแยกค่ะ แล้วก็ล้างน้ำ ล้างเมือก แซ่บอีหลี แซ่บ เขามีขายแยกด้วย ใครชอบกินแบบหอมเจียว พริกหน้าก็มีขายแยกค่ะ ตอนแรกมิ้นจะใส่กุ้งนะ คลิปที่แล้วอะมิ้นกินก๋วยจั๊บของน้องหมวยนี่แหละ แล้วมิ้นใส่กุ้งทุกคนคิดว่ามิ้นกินราดหน้าค่ะ เวลาเราใส่กุ้งปลาหมึกปุ๊บอะหน้าตากลายเป็นราดหน้าทันทีเลย ก็เลยไม่ได้ใส่ เส้นแบบเหนียวนุ่ม อร่อยอะ อ่ะป้อนคำสุดท้าย เวลากินอะไรอร่อยๆนะน้ำย่อยนี่คือแบบ น้ำย่อยดังมาก น้ำย่อยจากท้องมิ้นจากคอมิ้น โอเค อิ่มมาก ใครอยากกินก็ที่พากินพาแซ่บเลยนะคะ วันนี้มิ้นก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มิ้นด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ